ตอนนี้เวลา หกโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะครับหกโมงครึ่งนะ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นแล้ว กำลังจะออกไปวิ่งยาวนะครับวันนี้ก็คือวิ่งไปเรื่อยๆเป็น long slow distance นะ pace ไม่เร็วมากนะครับ แล้วก็พกน้ำไปด้วยนะมีเป้น้ำแล้วก็ มีโทรศัพท์หูฟังนะครับ มีเจลด้วยนะ เป็นของ Royal D นะวันนี้ได้มาจาก ที่งาน Cavalry เอ็กซ์ ซี นะครับแล้วก็กินเกลือแร่เม็ดของ Pivo เรียบร้อย ไปวิ่งกันครับ เริ่มเลย วิ่งไป คุยไปเพลินๆนะเดี๋ยววันนี้จะพา เยี่ยมชมจังหวัดอำนาจเจริญแบบ รอบนอกๆนะครับแล้วก็ เป็นพื้นที่แบบชนบทนิดๆด้วยนะ ยังไม่ถึงโลเลยครับ เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเข้าทาง ข้างบ้านมาครับ ตัวนี้จะเป็น ทางที่ผมใช้ซ้อมประจำนะ เป็นเส้นทางลับ <laughs> ตัวนี้จะตรงไปเรื่อยๆนะครับจะเป็น ระยะสามกิโลเมตรนะครับ ไม่มีบ้านคนนะมีประมาณสองสามหลัง แต่ก็เป็นแบบทุ่งนาที่แบบว่าเขามาทำการเกษตรนะครับ เขาก็จะไม่ได้อยู่อาศัยที่นี่กันเท่าไหร่ จะสองโลแรกแล้วครับ รองเท้า Vaporfly รุ่นที่สามเป็นรองเท้าที่ เหมาะสำหรับการวิ่งไกลๆเหมือนกันนะ ultra อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบา มีแผ่น carbon plate ช่วยนะครับแล้วก็มีความนุ่มด้วย เออนุ่มสบายเท้าดีด้วย ก็ พื้นเอาโซก็ทนทานนะครับเป็นดิน wave rubber ก็ทนขึ้น นะ รอบขาก็ทำได้ง่ายนะครับ เคาะๆไหลๆไปเรื่อยๆได้สบาย แต่จะโคลงเคงนิดนึง นิดเดียว แต่ถ้าวิ่งไม่เร็วมันไม่ค่อยโคลงเคงเท่าไหร่ สองโลแล้ว ดูวิวครับ ชิลมากเลย ไม่มีใครเลยนะ ชาวบ้านเขาตัดตัดต้นไม้กันครับ ทำพื้นที่เกษตรเพิ่ม แถวนี้มันมีส่วนเป็นที่เป็นป่าเยอะอยู่นะ ยังเป็นป่าอยู่นะครับ ด้านนี้เป็นยูคา อุ้ยขึ้นเนินมานิดนึงครับด้านหลัง ไปต่อครับไป ไปแล้วครับ เข้าทางแดง ทางแดงสั้นๆนะ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับที่จะเป็นทาง ลูกรัง โอ้ แต่ตรงนี้มันขึ้นเนินด้วยอ่ะ ร่มเงาต้นไม้ก็ดีครับวันนี้ ในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การวิ่งแบบนี้นะ Long Slow Distance นะครับว่ามีประโยชน์อะไรแล้วก็ ต้องทำยังไงนะ เทคนิคนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้เรา off season กัน ก็อยากให้ลองมา Long Slow Distance กันดู นะครับ เพื่อจะได้ ประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะ แต่เดี๋ยวนี้ขอ ตอนนี้ขอ ดันเนินแป๊บนึง เนินสูงมา ฮู้ เนินค่อนข้างสูงเลย เคาะขึ้นมาเพนหก เพนเจ็ดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่วิ่งในระยะ สิบโลนะครับ หรือว่า มาราธอนนะ ทุกอย่างนะครับ ทุกระยะรวมถึงอัลต้าด้วย ทุกระยะก็คือ จะต้องมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยว นั่นแหละ เพราะงั้น การฝึกซ้อมนะครับ ในเรื่องของระยะทางตามเป้าหมาย แล้วก็การแบ่งคอร์ดวิ่ง หรือว่า วิ่ง fartlek หรือวิ่ง speed work หรือว่าวิ่ง easy recovery ทุกอย่างจะอิงตาม ระยะทางเป้าหมายของเรานะครับ แต่ว่า long slow distance นะหรือว่าการวิ่งแบบ แอล เอส ดี แบบช้าๆแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่เวลา เป้าหมายนะครับ ไม่ใช่ระยะทาง เช่น เรามีเป้าหมายที่เวลา มาราธอนที่เวลา สามชั่วโมงครึ่ง เราก็ควรที่จะ long slow distance ให้ถึง สามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครึ่งครับ ประมาณนี้หลักการ โอ้ทะลุมาแล้ว สวยไหม บรรยากาศเพลินมากเลยครับเช้านี้ แต่แดดเริ่มแรงแล้วนะ สี่โลพอดีครับ กินน้ำกันนะ พกน้ำมาด้วยก็ดีเงี้ย จิบได้เรื่อยๆบางทีวิ่งไปคุยไปคอแห้ง แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือ สิบโลสมมุติ sub หนึ่ง เราก็วิ่ง long slow distance สักสัก หนึ่งชั่วโมง นะครับ วิ่งช้าๆแบบนี้ให้ร่างกายมันคุ้นเคย ถ้าเรามีเป้าหมาย sub สอง half marathon เราก็ วิ่งสองชั่วโมง ง่ายๆแบบนั้นแหละ วิ่งเบาๆ ส่วนเรื่องความเร็วนะครับ pace ที่ใช้ก็จะเป็น pace easy สบายๆ ก็โซนหนึ่งโซนสองเริ่มจากโซนหนึ่งก็ได้ จบสักโซนสองต้นโซนสามอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็คือจะต้องอยู่ในช่วงที่เป็นแอโรบิกนะ แอโรบิกก็คือร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อมันยังใช้ การหายใจในระดับเซลล์ปกตินะครับยังไม่มีแลคติกเยอะ นะก็แล้วแต่ความพยายามของแต่ละคนนะจะได้ความเร็วเท่าไหร่เราก็ล็อกไว้ อย่างของผมวันนี้ก็เป็นหก หกครึ่ง มาหาหกนะครับ ตรงไหนตอนไหนที่เริ่มหอบก็แบบ ผ่อนผ่อนนิดนึงเพราะอากาศมันร้อนนะครับ ก็คุม heart rate เอาไว้ ที่โซนต่ำๆแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เราใช้ระบบพลังงานแบบนี้ไปนานๆนานๆใช่ไหม ร่างกายมันก็จะเริ่มปรับนะครับ ตัว cardiovascular หรือว่าระบบเลือด แล้วก็ระบบเส้นเลือด ซึ่งรวมไปถึงระบบเส้นเลือดฝอยนะครับ แล้วก็หัวใจ เออคือระบบเลือดทั้งหมดอ่ะมันนับรวมหมด ทั้งเส้นเลือดแล้วก็หัวใจ เขาก็จะ พัฒนานะครับให้ดีขึ้น ให้ทำงานได้ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นยังไงนะก็คือ เอ่อเลือดไหลเวียนสะดวกขึ้นนะครับ เส้นเลือดที่อาจจะเคยมีน้อยก็มีมากขึ้น คือเส้นเลือดเนี่ยมัน ตัดเพิ่มได้ตลอด อ่า มันจะมีการตัดเส้นเลือดเพิ่มตัดถนนเพิ่มเส้นเล็กๆเส้นเลือดฝอย พอมันมีเส้นเลือดฝอยเยอะเส้นเลือดที่มันเคยเล็ก ที่มันไปสู่เส้นเลือดฝอยอ่ะ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นด้วย ถนนมันก็จะดีขึ้นนะครับ มันอย่างเมื่อกี้แต่เดิมมันเป็น ถนนลูกรังใช่ไหม ก็ตัดถนนใหม่ เอ่อ ถนนก็ดีเราก็วิ่งสะดวกนะเหมือนกันเลย ไม่มีใครเลยครับวันนี้แถวนี้ก็มีสวนยางพาราเยอะนะ เมื่อกี้ที่วิ่งผ่านมาก็เป็นสวนยางพารานะครับสวยเลยร่ม อันนี้ก็มาอาบแดดนิดนึง <laughs> วิ่งไปฟังเพลงไปก็เพลินๆครับ ไปเรื่อยๆจะห้าโลแล้วไป เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อครับ ที่แถวนี้มีหมานะ หมาไปไหนวะ <laughs> หมายังไม่ตื่น พอเข้าบ้านคนส่วนบ้านคนจะมีหมานะครับปกติ ข้างหน้ามีร่มแล้วเย่ การเสริมประสิทธิภาพให้กล้ามเนื้อของเราโดยการวิ่งยาวๆช้าๆแบบนี้นะครับ ประสิทธิภาพที่ว่าก็คือเรื่องของ เอ่อการหายใจใน ระดับเซลล์นะ ของกล้ามเนื้อนั้นๆนะครับ มันก็จะเก่งขึ้นนะครับ ฝึกเหมือนฝึกกล้ามเนื้อแดงให้เก่งขึ้นนะ บางทฤษฎีนะครับแล้วงานวิจัยก็บอกว่า ช่วยเพิ่มตัวของไมโตคอนเดรียนะครับ ให้มากขึ้นด้วยนะครับ คือกล้ามเนื้อแดงเนี่ยมันจะมี เม็ดเลือดแดงเยอะนะเพื่อที่จะมาช่วยในเรื่องของแอโรบิกนี่แหละครับ ก็เป็น slow twitch นะ ก็ พอมีไมโตคอนเดรียเยอะ มี เม็ดเลือดเยอะ มันก็จะช่วยให้ กล้ามเนื้อแต่ละมัดอะแต่ละมัดเล็กๆอะ มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ พอมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น หัวใจมันก็ทำงานได้ เอ่อ ทำงานน้อยลงอะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราฟิตมากๆนะครับ หัวใจเราก็จะเต้นช้าลงนั่นแหละ เออ ในคนที่แบบร่างกายฟิตอะก็เพราะว่ากล้ามเนื้อหรือว่า ร่างกายอะมัน ทรงประสิทธิภาพมากๆนะครับ yes ต้องค่อยๆฝึกกันไปนะ เรื่องนี้ไม่ได้สามารถที่จะทำได้ในวันสองวันนะครับ ต้องใช้เวลา แบบนี้แหละ take time จุดชมวิวครับ ทะเล เราเล่น ไม่ใช่ทะเลนะอันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะ โอ้โหดูกว้างเลย ดูพระอาทิตย์สิครับ ร้อนแรงนะวันนี้ แต่ก็มีลมนะได้ยินเสียงลมอะ ลมเย็นสบายเลย ไปถ่ายรูปเล่นตรงนู้น หน่อยนึงนะ วิวสวยไหม มีบันไดลงด้วยครับ อุ้ย ปกติคงมีน้ำนะตรงนี้ อะไรกันเนี่ย ขึ้นยังไง โอ้ เราต้องขึ้นตรงนี้แล้วครับ อุ้ย เทรลนิดๆเอาวันนี้ กล้องโกโปรเนี่ยเอาขายาวๆมานะ ไล่หมาได้ด้วย เป็นการยาวๆสัก สี่สิบเซนห้าสิบเซนนะครับอย่างเงี้ย ถ่ายได้ไกลด้วยกว้างๆดีแล้วก็เอาไว้ไล่หมา ตอนนี้ก็ผ่านหนึ่งชั่วโมงห้านาทีนะครับสิบกิโลเมตรพอดีนะ ไปเรื่อยๆชิวๆก่อนก่อนนะครับเมื่อกี้ผ่านหมู่บ้านมา เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าหมาเยอะมาก แต่เราก็ วิ่งๆไป เขาไม่กัดหรอก ปกติบางทีผมก็เอาขนมหมามาด้วยนะ เออบางครั้งอะ นานๆที ก็มาให้ <laughs> ติดสินบน เดี๋ยวจะเลี้ยวไปชม สนามส้มนิดนึงนะนี่วิ่งจนมาถึงสนามส้มเลยนะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถึงแล้ว สนามกีฬาจังหวัด อำนาจเจริญครับ ฮู้ ไม่ได้มาตั้งหลายวันแล้ว ไม่มีใครมาเลย เงียบเชียบ เข้าได้ปะเนี่ย โอ้ล็อก เข้าไม่ได้ครับ ไปต่อละ ทางเข้าศูนย์ราชการจังหวัดแล้วนะครับ ประตูด้านนอกเมื่อกี้ไม่เปิดก็เลยอ้อมมา จะเข้าไปเยี่ยมสนามส้มหน่อยนึงนะ คิดถึงคิดถึง ถึงแล้วแย่ โอ้มีห้องน้ำเลยนะครับที่นี่ มาแวะเข้าห้องน้ำหน่อยนึง อ้าว ใครลืมโต๊ะไว้เนี่ย ถึงสนามส้มแล้ว เย่ สนามที่ผมมาซ้อมประจำครับตรงนี้ ก็ รอบหนึ่งสี่ร้อยเมตร ห่างจากบ้าน สิบเอ็ดโลครึ่ง สิบเอ็ดโลครึ่งนะ วิ่งมาถึงสนาม ฮ่า อากาศดีมากเลยแถวนี้ แต่แดดเริ่มร้อนแล้ว โอ้ สดชื่นเลยครับ เหงื่อออกเยอะมากเลยนี่ โอ้ไปต่อกันนะ มาถึงอ่าง เก็บน้ำพุทธอุทยานครับอ่างใหญ่ โอ้ย เมื่อกี้ไปแวะเซเว่นมานะ ซื้อนี่มาครับ โปคาริสเวต ขวดใหญ่ แวะกดเงินแล้วก็ ไปซื้ออะไรกินได้นิดหน่อยนะครับ กินขนมปังแผ่นหนึ่ง การวิ่งยาวๆเนี่ยมันก็ สนุกดีนะครับแต่ก็ วิ่งแบบ long slow distance เนี่ย มันก็จะต้อง คุม heart rate ใช่ไหม สิ่งที่จะทำให้ heart rate เรามันขึ้นนะ ก็คือการวิ่งนานนะครับ วิ่งนาน นานๆเนี่ยก็ขึ้นได้ มันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆมันก็คือเหมือนกับเลือดเนี่ยมันข้นขึ้นเรื่อยๆ นะครับจากการที่เราใช้งาน ร่างกายหนัก ก็จะมีทั้งของเสียหรือว่า น้ำที่แบบต้องเสียไปนะครับ หรือพลังงานที่ลดลง หัวใจก็จะทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาเรียกว่า cardiac dip นะครับ มันก็จะ dip ขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่เลย ดวงอาทิตย์ อากาศ สภาพอากาศ แล้วก็ความชื้น ความร้อนต่างๆนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเหนื่อยได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ effort นะครับ หรือว่าความพยายาม หรือว่าความเร็วนั่นแหละที่เราวิ่งนะ ของผมเนี่ยจะชอบใช้เป็นค่าความพยายามนะ ก็คืออาจจะแบ่งเป็นโซน หรือว่าแบ่งเป็น อ่า session ของการฝึกเช่น easy tempo หรือว่า speed work อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อกำหนดค่าความพยายาม ถ้าเราก็ถ้าเรามาวิ่งยาวแบบเนี้ย long slow distance ใช่ปะแต่ว่าเราวิ่งเร็วเกิน มันก็จะทำให้เราเหนื่อยนะครับ เหนื่อยง่ายนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวิ่งช้าๆนะครับ ช้าแค่ไหนนะ ก็คือของผมเนี่ยจะอยู่ที่โซนสองไม่เกิน โซนหนึ่งตอนแรกโซนหนึ่งนะ ตอนนี้อยู่โซนสองตลอดละ heart rate โซนสองผมจะอยู่แถวๆร้อยเนี่ยตอนนี้ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ pace หกครึ่ง ก็ไม่ให้เกินร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบแปด คุมไว้แถวเนี้ย คือจังหวะมันมีขึ้นเนินอย่างเงี้ย heart rate มันก็ขึ้นใช่ไหมเออ มันก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะฉะนั้นก็ต้องคุมเอาไว้ที่แถวๆร้อยสี่สิบนะครับของผม ไปเรื่อยๆ ก็เพื่อที่จะให้เรา long slow distance ได้นั่นแหละ ก็คือวิ่งยาวๆได้ เพราะถ้าเราไปวิ่งเร็วเกิน มันก็จะวิ่งยาวไม่ได้ มันจะเหนื่อย แล้วเราก็จะหมดก่อนนะครับ เออ แค่นั้นแหละ ต้องอยู่ในโซนแอโรบิกไปเรื่อยๆ ชิวๆ ถามว่าช้ามากๆได้ไหม ช้ามากๆมันก็คือเหมือนสลับเดินอย่างเงี้ยป่ะ มันก็อาจจะไม่ต่อเนื่องของแบบระบบหายใจนะครับ เออ มันก็จะต้องวิ่งให้ต่อเนื่องหน่อย หยุดได้ อย่างผมหยุดก็หยุดแป๊บนึง ซื้อของอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็วิ่งต่อ สิบห้าโลแล้วครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไป สิบห้าโลพอดี น่าจะได้ยี่สิบกว่าโลนะเออถึงวัดพระใหญ่ครับ โอ้ยกว่าจะข้ามถนนได้ครับ เพจตกเลย ร่มรื่นมากๆครับที่นี่ ต้นไม้ใหญ่ รอบหนึ่งก็ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณ เก้าร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณสำหรับวัดพระใหญ่นะครับ เนินเยอะ เนินซึมข้างในวัดนะ เป็นโรลลิ่งนะครับ พามาไหว้พระกันครับ พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญ พระมงคลมิ่งเมืองครับ ยี่สิบโลพอดีครับ ตอนนี้สองชั่วโมงเจ็ดนาทีแล้ว เพนหกกว่าๆนะ โอ้ตรงนี้ เมื่อกี้ดันเนินมาเหนื่อย เนิน ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ที่อำนาจก็มีเนินนะนิดๆหน่อยๆซึมๆ แต่ตอนนี้มันก็เหนื่อยละก็เลยเมื่อยเมื่อยขา ซื้อน้ำมา โอ้ยร้อน สำหรับรองเท้านะครับวันนี้เลือกใช้ Vaporfly สามนี่ก็ บทสรุปก็คือว่า วิ่งมาเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะครับ หรือว่า สองชั่วโมงครึ่งนะ สบายมากๆเลย ชิวๆเลยครับ เบาแล้วก็เด้งดี นุ่มด้วยนะครับไม่กระด้าง เหมาะสำหรับการวิ่งยาวๆจริงๆครับสำหรับ Vaporfly สาม โอ้ชิวเลย นะครับ การเลือกใช้รองเท้าก็ เอาตามที่เราถนัดนะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือ ยังไงก็ เน้นที่ทนทน ถ้าเกิดว่าต้องวิ่งนานๆนะครับ ถนนที่ผมวิ่งมันไม่ค่อยสุขขรุขระอะไรมาก Vaporfly สามก็เลยชิวๆนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึง เป้าหมายความจริงแล้ว นิดเดียวไป ถึงซอยบ้านแล้วครับ อีกประมาณห้าร้อยเมตร ก็ดึงช้าเลยนะ ช่วงท้าย ดึงแบบช้าสุดเลย เกือบเดินเลยนะครับ เพื่อให้ เป็นการ cool down ในตัว นี่แบบ pace เจ็ดไปเลยนะครับ ช้าๆ pace เจ็ด pace แปด เพื่อปิดการวิ่งในวันนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมยืดเหยียดกันด้วยนะ ถึงแล้วครับ โรงแรมระเมียนดาวครับ วิ่งจากบ้านนนมาบ้านนี้นะ ถึงแล้ว สองชั่วโมงครึ่ง เพชรเฉลี่ยอยู่หกกว่าๆวัวอยู่ข้างบ้านครับ ยี่สิบสามจุดห้าโลโอ้ยสองชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Long Slow Distance ในวันนี้นะ สรุปเลยก็คือเราวิ่งสบายๆ นะครับ ให้ได้นานๆ ตามเป้าหมาย เวลาของเรา อย่างวันนี้ของผมก็เอาสองชั่วโมงครึ่งก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะดันให้ถึงสามชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะ ก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละช้าๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าร้อนมากๆ เราก็หยุดดื่มน้ำนะครับ แล้วก็เติมอาหารเติมเกลือแร่ระหว่างทาง นะ วันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมจากขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับผม บาย